หากไม่เป็นการรบกวนเกินไป กรุณาสละเวลาเล็กน้อยกดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง เว้าเรื่องความเชื่อ เกิดมาเพิ่นก็เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้สู่ฟังมาเรื่อยครับ ตั้งแต่น้อยๆพุ้นละนะครับ ก็หลายๆเรื่องนะครับ สิเท็จจริงจั่งใด ผมก็เชื่อว่าพี่น้องมีวิจารณญาณกันพอสมควรนะครับ สู่ผู้สู่คนที่เบิ่งคลิปนี้ก็สิมีวิจารณญาณเป็นของเจ้าของเนาะครับเนาะนะครับ ไผสิบอกว่าเพ้อเจ้องมงาย อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาครับ เพราะพื้นที่นี้เฮาคุยกันเรื่องนี้นะครับ ถ้าบ่เชื่อก็เบิ่งซื่อๆเฉยๆก็ได้ครับ ทางช่องก็ดีใจแล้วล่ะที่ท่านเข้ามาดูมาชมคลิปให้นะครับ มื้อนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับเขาควายมานำเสนอครับ หลายๆเรื่องครับ เขาควายเผือก เขาควายตัน คตเขาควายนะครับ พี่น้องก็ฟังไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ อันแรกนี่ เขาควายเผือกครับพี่น้อง หลายคนสิสงสัยหมายถึงหยังนอนะครับ บางคนบ่เข้าใจนะครับ ที่บ่เข้าใจเพิ่นอาจจะแปลกันคนละอย่างนะครับ ควายเผือก แถวบ้านผมเอิ้นควายดอนครับ บ้านอื่นก็สิเอิ้นอยู่ดอกควายดอนคือกันนั่นละนะครับนะ ควายตัวสีชมพูนั่นละเพิ่นว่านะครับ เพิ่นเอิ้นควายเผือกนะครับ เอิ้นเข้าใจกันง่ายๆ แต่ภาษาท้องถิ่นก็สิควายดอนนะครับ แต่ว่าถ้าผมเผลอออกเสียงแบบสำเนียงภาษาท้องถิ่นดินเกิดก็ขออภัยพี่อภัยน้องเด้อครับเด้อนะครับ มันก็สิอาจสิฟังดูบ่สุภาพ แต่ว่าก็บ่ได้จงใจว่าเฮ็ดเสียมารยาท เพียงแต่ว่าสำเนียงติดปากทางท้องถิ่นมันก็ติดปากมาตั้งแต่เกิดครับ ที่ไม่ผ่าน กบว. อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผมพี่น้องนะครับ แต่เฮาสิขอเว้าถึงเขาควายเผือกกัน เขาของควายเผือกนะครับ ก็บางคนว่าแยกว่า ตกลงเขาควายเผือกนี่หมายถึง เขาควายที่มันสีขาวบ่เขาว่าจังซี่นะครับหรือ เขาของควายตัวที่สีขาวนะครับ เอาจังซี่ซะ เขาของควายเผือกนะครับบ่ว่าสิเป็นสีใดบ่ว่าสิเป็นสภาพใดนะครับใส่ได้หมดเพิ่นว่านะครับ สิออกสีเทาๆสีน้ำตาลสีดำๆสีแดงๆสีชาๆนะครับ หรือโทนสีเดียวกันกับสีผิวอันนั้นก็ คือบ่มีความแน่นอนไหมครับหรือบางที่ก็สิปนกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องเฮาก็ต้องไปเบิ่งสถานการณ์นะครับแต่ว่าก็ ถือว่าใส่ได้หมดเพราะว่า ถือว่าใส่ได้หมดเพราะว่า แต่ต้องโตนั้นต้องเป็นควายดอนหรือควายเผือกนะครับ ยึดสีตัวเป็นหลักว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ แล้วก็นอกนั้นก็ใส่ได้หมดหมายถึงเขานะครับ เพิ่นว่าเด้ครับเพิ่นว่าพี่น้อง อิทธิคุณมีดีทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เพิ่นว่าครับ เด่นทางแคล้วคลาดว่าซั่น ถ้าได้เขาควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่าตายอิทธิคุณสิมีอำนาจแก้อาถรรพ์ป้องกันมนต์ดำขจัดเสนียดสารพัดเพิ่นว่านั่นนะ สมัยก่อนคนโบราณมักสิเอามาแกะสลักเป็นรูปทรงอันนั้นอันนี้นะครับก็แล้วแต่เพิ่นสิถนัดดอกสร้างผู้เพิ่นเฮ็ดนะครับ หรืออาจารย์ผู้ เพิ่นเชี่ยวชาญทางใดเพิ่นก็สิจัดไปทางนั้นนะครับ ปลุกเสกเพิ่มเติมให้มีอิทธิคุณ เหนือขึ้นไปก็นั้นด้านเด่นด้านใดก็อีกเป็นเรื่องนึงนะครับของแต่ละอาจารย์นั่นๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บางคนก็เอามาแขวนคอครับกันผีสางสารพัดกันฟ้าผ่า ผีนี่กันได้ทั้งผีน้ำผีบกเพิ่นว่านะครับ เขาป่าเขาเมืองจังซั่นก็ กันได้เพิ่นว่าอันนี้ก็คืออิทธิคุณนะครับเขาควายเผือกฟ้าผ่านะครับหรือสิมีมากกว่านั้นก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะครับ มีเขาควายก็อีกชนิดหนึ่งก็คือเขาควายตันพี่น้อง เขาควายตันก็ถือเป็นอีกอย่างนะครับที่คนสนใจนะครับผู้แสวงหามาเฮ็ด มาทำเป็นของขลังนะพี่น้องมาสะสมนะครับผู้หาขายก็หาขายผู้ แสวงได้มาหาเฮ็ดของดีของขลังให้คนบูชานะก็มีหลายนะครับพี่น้องเขาควายตันนะครับคือปกติแล้วเขาควายมันจะเป็นหู้ไหมพี่น้อง โกนอยู่ข้างในนะข้างในมันกลวงนะครับไปจนถึงปลายนะครับปลายมันจังสีแหลมนะครับ ตันเฉพาะช่วงปลายเนี่ยก็คือเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับแต่ถ้าตันทั้งหมดเนี่ยก็สิเป็นเรื่องดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับก็ถือว่าเป็นของขลังนะฮะ ก็ เพิ่นก็มีอิทธิคุณนะครับ ก็ว่าง่ายๆว่าถือเป็นทนสิทธิ์นะอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องนะ ถ้าเว้าถึงเรื่อง งัวควายบ้านเฮานะครับ กล่าวเป็นเรื่องความอิทธิฤทธิ์จากวัวจากควายนี่ก็สิมีหลายลักษณะพี่น้อง ล่าสุดนี่ผมก็มีข่าวนะครับ มีข่าวพญาโคฆ่าไม่ตายนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของความเชื่อที่ปรากฏชัดเจน มีหลักฐานให้เห็นในปัจจุบัน บ่ได้มีผมมาเว้าผู้เดียว นักข่าวหรือว่าผู้ สื่อข่าวสารทั้งหลายแลนะครับ เพิ่นก็ไป นำมาให้เบิ่งจากทุกมุมนะครับ มุมใดบางมุมเพิ่นก็สิเสนอมา บางมุมบ่ได้เสนอเฮาอาจสิบ่เห็น แต่ว่าเพิ่นก็สิฮู้จักกันในกลุ่มเฉพาะกลุ่มของเพิ่นนะครับ แต่ว่าในคลิปในข่าวนะก็เป็นพญาโคฆ่าไม่ตาย ยิงก็บ่ตาย ยิงก็บ่เข้าว่าซั่นพี่น้อง อันนั้นก็คือในข่าวเนาะครับเนาะ บางคนเพิ่นก็ย้ำกันนักกันหนาว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์ที่เห็นก็เห็นให้ ฮู้กันนะพี่น้องนะ อันนี้ก็เฮาก็เรื่องเพิ่นเล่ามาเฮาก็เล่าต่อก็ อันนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้องเด้อ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าหยังล่ะ อิทธิคุณนะครับ หรือสิว่า แนวใดก็ว่าไปนะครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เป็นข่าวมีหลักฐานให้เห็นปัจจุบันในปัจจุบัน อันนั้นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ผมเว้าในฐานะสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือยกตัวอย่างให้เห็นว่า มันก็ยังมีให้คนได้ ปรากฏให้เห็นอยู่จังซี่ไหมครับพี่น้อง มาอีกความเชื่อหนึ่งครับ เกี่ยวกับวัวกับควายนี่แหละครับ ก็มีเพิ่นก็สิเบิ่งลักษณะนะครับ บางคนก็เขาควายลูกติดจังซี่ก็มหาอุดจุดกระสุนเมตตามหานิยมจังซี่ก็แม่นนะครับ ตายคาคอกจังซี่ก็ถือเป็นทนสิทธิ์เด้ครับ คือตายแบบ บ่ฮู้สาเหตุ นะครับ นอนตายในคอกนะครับ อันนี้ เพิ่นก็ถือเอาเขาควายนะครับมาเฮ็ดของขลังเลยครับนี่ หรือตายตอนคลอด คลอดลูกไม่ออกประมาณว่าตายคากันไว้บ่ ออกคาไว้บ่สุดแม่พี่น้องนะครับ อันนี้เพิ่นถือว่าเป็นมหาอุดสองชั้นเด้ครับ คันคลอดบ่สุดแล้วก็อยู่ในคอกนำคือตายในคอกพร้อมนี่ก็ถือเป็น มหาอุดสองชั้นเพิ่นว่าซั่นเด้ครับ ออกลูกคาฮูก็ คำว่าคาฮูก็คือ มันอาจสิโผล่มาบางส่วน หรือโผล่มาแล้วบ่หมดนะครับ เกิดการตายเกิดขึ้นจังซั่นนะ ตายคาคอกก็คือคอกงัวคอกควายเฮานี่ล่ะพี่น้อง เกือบออกเสียงผิดเห็นบ่ โชคดีไปนะครับ คอกงัวคอกควายเฮาครับ นี่ครับตายคาคอกเด้ครับ แต่การตายอีก ลักษณะหนึ่งแบบว่าตายคาฮูนะครับ คำว่าตายคาฮูนี่ก็หมายถึงคลอดบ่สำเร็จนะครับเข้าใจง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ โผล่ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้กล่าวถึงว่าสิตายถึงแม่ถึงลูกบ่อันนี้ในนิยามในคำเว้านี่ความหมายผมคิดว่าน่าจะหมายถึงแบบนั้นล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าเขาควายเนี่ยถ้าเพิ่นเอาไปเนี่ยเพิ่นสิไปเด่นเพิ่นมีความเชื่อว่าเด่นทางมหาอุดเด้พี่น้องไอ้เขาควายเนี่ยคือเฮ็ดเป็นหยังค้างๆคาๆติดกันไว้นะครับ บ่หลุดบ่ขาดเนี่ยพี่น้องเพิ่นคิดว่าแบบนั้นเพิ่นถือว่าแบบนั้นนะครับ อันนั้นก็เป็นความเชื่อของผู้เฒ่าโบราณเว้าสู่กันฟังมานะครับผมก็ถ่ายทอดต่ออีกเทื่อนึงนะครับ แต่ในกรณีที่ลูกตายในท้องเพิ่นบ่กล่าวถึงครับอันนี้ขอข้ามไปนะแล้วเพิ่นก็บ่ได้มีความหมายความเว้าชัดเจนหยังนะครับ ที่ผมเว้าก็กล้าเว้าต่อกันในเรื่องของ ฟังมาคือกันนะครับ ฟังมาคนละเทื่อเชื่อมาคนละทางนะครับ บางถ้อยคำมันอาจสิขาดหาย บางความหมายมันอาจสิคลาดเคลื่อนอันนั้นพี่น้องก็ต้องเข้าใจเนาะครับเนาะเพราะว่าบางที่ก็สิมา โต้แย้งกันมันก็บ่มีประโยชน์หรอกครับผมขอสละสิทธิ์ในการโต้แย้งนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นความรู้เว้าสู่ลูกสู่หลานผู้เกิดใหม่ใหญ่หลังเขาฟังนะครับ ให้ความรู้กันชัดเจนนะครับ ต่อมาครับพี่น้องคตเขาควายอันนี้ก็มีเลยครับเว้าเรื่องคตเนี่ยครับคตเขาควายนะครับ หลายคนนะครับได้ยินเรื่องที่ผมเว้าเรื่องคตมากหลายคลิปนะครับ แต่ส่วนใหญ่คตที่ผมนำเสนอเป็นคตไม้นะครับ บางคนก็มาถามว่า เขามีแต่คตหินบ่มีดอกคตไม้ว่าซั่น มีเป็นหยังสิบ่มีครับ มีครับผู้เฒ่าแถวบ้านผมก็เว้าถึงกันเป็นประจำนะครับแต่ถามนะครับ อันนี้ก็คืออาจจะเพิ่นอาจจะอยู่คนละพื้นที่นะครับอันนี้ก็บ่ได้ถือว่าผิดเด้ครับเพิ่นก็ฮู้มาทางนั้นเพิ่นก็กล้ายืนยันเฮา ฮู้มาทางนี้เฮาก็กล้ายืนยันนะครับ บ่ได้หมายความว่าไผผิดไผถูกอันนี้ขอข้ามไปเนาะครับเนาะนะครับ ขอเว้าเรื่องคตเขาควายนะครับ คำว่าคตเขาควายนี่ มันสิเกิดอยู่ในเขาควายอีกเทื่อนึงไหมพี่น้อง ผมเคยเห็นคตมะละกอครับเกิดในหน่วยมะละกออีกเทื่อนึงนะครับซ่อน เกิดข้างในขึ้นไปตามแนวช่องว่างของ รูปทรงมะละกอยาวขึ้นไปนะครับอันนี้ผมบ่เคยเห็นนะไอ้คตเขาควายนี่แต่ว่าผมคิดว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่เพิ่นบอกว่าเกิดจากจะประมาณส่วน เคิงเขาเนี่ยขึ้นไปหาปลายเพิ่นว่าซั่น คตเขาควายนะครับ เกิดอยู่ในโพรงนะครับเพราะว่าปกติเขาควายปกติทั้งในเขาสิ กลวงนะครับภาษาไทยเรียกว่ากลวง แต่บ้านเฮาเอิ้นว่าโกนจังซี่มาพี่น้องนะครับ ก็มีความเชื่อหลายๆด้านนะครับแต่ว่าก็หาบ่ค่อยได้เห็นดอกอันนี้ก็ได้นะครับ ถามว่าเฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่า เฮาสิได้คตเขาควายหรือควายตัวนั้นมีคตในเขานะครับ อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นแนะนำว่าให้สังเกตว่าถ้าควายตัวใด เขามีคตอยู่ทางในหั่นสิมีลักษณะสง่างามน่าเกรงขาม นะครับ คือ แล้วก็เป็นลักษณะบ่ค่อยเกรงกลัวคนนะครับบ่ย้านคน บ่ย้านเจ้าของว่าซั่นไปทรงสิสู้อยู่บ่เซานะก็ฟึดก็ฟัด เอาเว้าใส่ง่ายผู้เป็นเจ้าของเขาไก่ก็ยังทรงตื่นๆนะครับหรือแม้แต่ บรรดาควายในฝูงตัวเดียวกันเขาก็อาจจะแบบว่า บ่กล้าต่อกรนำนะครับเพิ่นว่าอันนี้ให้สังเกตแบบนี้นะครับ ในเขาก็สิ มีคตนะครับ แต่ผู้ใดล่ะสิไป คือสิไปพาเบิ่งแม่นบ่ครับพี่น้องครับ ก็ต้องถ้า เพิ่นว่าคันควายแบบบ่ธรรมดาก็สิตายแบบบ่ปกติเพิ่นว่าซั่น หรือบางทีอาจถูกฟ้าผ่าตายเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นถือว่าเป็นคำสั่งเป็นการเจาะจงของฟ้าของดินควายตัวนั้นอาจเป็นเทวดาอยู่เทิงสวรรค์มาก่อนนะครับอันนี้คือความเชื่อเด้พี่น้องเด้ออย่าฝ่าขัดข้อเด้อผู้บ่เชื่อก็เลย <laughs> ก็สิมีอยู่หั่นล่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็เอาเถอะข้ามไปเนาะครับเนาะนะครับผมก็เว้าในหน้าที่ผมนะฮะ เพิ่นก็สิมีเชื่อกันว่า เทวดาหรือนางฟ้านะครับอาจจะมีกรรมมีเวรหรืออาจจะเฮ็ดผิดกฎสวรรค์ก็เลยถูกลงมาชดใช้หรือ บางท่านเพิ่นก็เชื่อว่าเทวดานางฟ้านั้น เพิ่นอยากลงมา ซอยคนดีบนพื้นดินมนุษย์นะครับบนพื้นพิภพมนุษย์เนี่ย เพื่อให้ซอยคนดีผู้ตกระกำลำบากให้ รอดพ้นนะครับ ซอยแต่คนดีได้เพิ่นว่านะครับซอยคนดีมีบุญนะครับเพื่อที่ว่าเพิ่นซอยคนดีแล้วบารมีเพิ่นก็สิได้เพิ่มขึ้น ความเป็นเทวดาหรือนางฟ้าเพิ่นก็สิได้เลื่อนชั้นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ จาก เพิ่นได้สั่งสมบารมีเพิ่นคือกันนะครับความหมายคือว่าการได้ทำความดีคือเฮ็ดบุญเฮ็ดทานล่ะพี่น้องฝากไปบุญไปทานเฮารับฝากบุญฝากทาน เฮาไปฮอดหม่องฮอดที่ได้สร้างบุญสร้างทานเฮาก็ถือว่าเฮาได้ทานสองต่อนะครับพี่น้องอันนี้ก็คือความเชื่อความเข้าใจเนาะครับเนาะนะครับ เว้าเรื่องว่า คตเนี่ยมีเกิดได้ทุกสัตว์แทบทุกชนิดนะครับ แม้กระทั่งต้นไม้นะครับแต่ว่า ลักษณะก็สิแตกต่างออกไปอันนั้นก็ขอให้เว้าให้เข้าใจกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพิ่นบอกว่านะครับ วัวควายที่มีเทวดาหรือนางฟ้าสิงสถิตหรือสัตว์นะครับ เพิ่นเว้ารวมกันได้หรือสัตว์ที่มีคตอยู่ใน ลักษณะพิเศษเหนือธรรมชาตินี่ส่วนใหญ่จะหมดอายุขัยไปเองครับ จะหมดอายุขัยไปเองนะครับเพิ่นเชื่อว่าแบบนั้นสิบ่ค่อยถูกมนุษย์ฆ่าแกล้งง่ายๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วรอดจากการฆ่าของน้ำมือมนุษย์สารพัดวิธีนะครับ เคยได้ยินข่าวบ่ครับอยู่ๆดีก็แล่นหนีนะครับกำลังสิเข้าโรงเชือดอันนั้นยกตัวอย่างนะครับคือความหมายคือว่า แล่นหนีไปเจอคนแต่เขาก็เลยไถ่ชีวิตให้อันนั้นก็คือยกตัวอย่างนะครับบ่ได้หมายความว่าต้องเป็นเหตุการณ์แบบนั้น เขาอาจจะรอดพ้นจากการฆ่าแกล้งของมนุษย์ แล้วก็อยู่ไปจนกว่า หมดอายุขัยไปเองอันนี้คือความเชื่อนะครับเพิ่นเว้านะครับ เป็นเรื่องของวิจารณญาณนะครับพี่น้องนะ คิดอย่างมีตรรกะมันก็เป็นไปได้คิดอย่างมีเหตุผล มันก็เป็นไปได้นะครับหรือผู้ใดสิมีข้อโต้แย้งสวนทางอันนั้นผู้ข้าก็สิขอบ่เถียงเด้อครับเด้อนะครับขอบ่เถียงขอข้ามไปแล้วกันนะครับ เพราะคิดว่าบ่มีประโยชน์ครับ เรื่องราวสารพัดเพิ่นเชื่อกันมาเป็นร้อยๆปีบางเรื่องราวเพิ่นก็ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีแต่ละท้องถิ่นก็ว่าได้เลยครับพี่น้อง เว้ากันมาคนละเทื่อเชื่อกันมาคนละทางบางถ้อยคำมันอาจสิขาดหายบางความหมายมันอาจสิขาดตอนนะครับแต่ว่าขาดไปตอนใดเฮาก็สิรู้บ่ล่ะเพราะเฮาก็ฟังมาคือกัน มีแต่ผู้เกิดใหม่ใหญ่หลังผู้โสกันอยู่ซุมื้อนี้อายุบ่ถึง200ปีจักคนเหลียวเบิ่งหน้านะครับ ฟังกันมาเถียงกันก็บ่มีมื้อแล้วหรอกครับเพิ่นว่า ครับคันผิดพลาดขาดตกบกพร่องจั่งใดพี่น้องผู้มีความรู้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งจริงๆจังๆก็นำเสนอได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะบางทีเฮาก็อาจจะ นำเสนอบ่ครบก็อาจจะเป็นไปได้บางมุมมองก็อาจจะมีเหตุผลมีความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นเพิ่มเติมถือแต่แปลกออกไปอันนั้นก็เป็นเรื่องของเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าคันเฮาเว้ากันดีๆถือเป็นเรื่องดีๆ ที่ให้ผู้สนใจผู้ที่เขาสนใจนะเขาได้มาศึกษาหาความรู้ก็สิดีเด้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็สิเป็น เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเป็นประวัติศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์สมัยทุนี้ซุมื้อนี้นะครับวิทยาศาสตร์สมัยซุมื้อนี้นะครับถ้าเอาเขาจริงแล้วเขาก็ย้อนหลังกลับไป ค้นหาประวัติศาสตร์นั่นแหละครับศึกษาประวัติศาสตร์ ศึกษาความเป็นมาจาก สมัยก่อนสมัยโบราณพุ่นล่ะครับ แล้วเพิ่นก็มาคิดค้นยุคใหม่เกิดขึ้นในยุคซุมื้อนี้และวิธีการมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับในความคิดผมนะครับแต่ผู้ใดสิ ออกความเห็นนะครับ ผู้ใดสิอันใดก็แต่ขอลองหลายๆนะครับให้ใส่ภาษาที่แบบ ของคนที่เจริญแล้วเขาเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ถ่ายคลิป สุดท้ายปลายคลิปนะครับพี่น้องปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมใจนึกเด้อพี่น้องเด้อ เกิดอยากค้าขายก็ให้เห็นกำไรหวังความเป็นใหญ่ก็ให้ได้พร้อมความสุขสบายนะครับ บารมีใหญ่กว้างห่วงบุญให้ล้นเหลือมีเงินทองเป็นกองพ้นอยู่โดนๆเป็นโพเป็นให้ลูกให้หลานได้ซุ่มได้เย็นเด้อ ท้ายสุดของสุดท้ายหากบ่ทันได้กดติดตามก็ฟ้าวจัดให้จักหน่อยแหน่นะครับ กดติดตามให้ก็เป็นพระคุณอย่างสูง ผู้ใดมาชมคลิปให้ก็เป็นบุญเป็นคุณหลายเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็สวัสดีครับ